Hello everyone, welcome to my channel, the channel of Smile, because I'm Thai. Today I will take everyone to unlock the garlic and the rich ladies. Did you see the money around? Okay, first I will unlock this. I don't know how to fusion this, and I will random this plant on the roof to go to the unlock today. สบายดีพี่น้องชาวลาวที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ชาวไทยทุกคน วันนี้เราจะมาปลดล็อกตัวกระเทียมและก็ตัวหัวไชเท้าที่เป็นระดับพิเศษกันนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันกับด่านหลังคากันอีกเช่นเคยนะครับเอาตัวละครระดับพิเศษไป วันนี้เราจะเอาตัวเกราะกำแพงเป็นตัวมังกรนะครับผมอ๋อตัวเงินกับตัวหัวไชเท้านี่จะเป็นต้องเอาไปไหมอ๋อมีตัวนี้ต้องเอาไปนะ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายคิดว่าจะเอาเป็นตัววอลนัทไหมเอาตัววอลนัท ตัวทอลนัทไปนะครับ ไม่ใช่วอลนัท ตัวนี้ตัวสูงนะครับ ทอลนัท โอเค First of all, I will put the sunflower on this stage. ย้ายตัวกระเทียมมาข้างหน้านะครับ ให้ตัวดวงอาทิตย์ ตัวนี้น่าจะตีได้ 3 ช่องหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่ามีตัวกระหล่ำปีเป็นกระถางตัวนี้มานะ เริ่มต้นมาปึ๊บ อ๋อ มาช่องตรงกลางนะครับ จึ๊บตึ๊บ มีปุ๋ยมา เอาปุ๋ยบางย้าย โอเค เอาตัวมังกรมาใช้งาน แล้วก็ตัวนี้น่าจะต้องเป็นตัวนี้ไหม อ๋อ ยังไม่ได้ปลดล็อก โอเค เราต้องไปปลดล็อกก่อนสินะ เราถึงจะผสมได้ ถ้างั้นเราไปปลดล็อกด่านนู้นกันก่อนนะครับ ถึงจะมาปลดล็อกด่านนี้ เราต้องมาปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะไปปลดล็อกตัวนั้นได้ โอเคมา ด่านนี้เนี่ยน่าจะยากนะ งั้นเอาตัวนี้ไปเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ตัวนี้ต้องเอาไปไหมเอาไปด่านกระถางนี่เอาไปหมดเลยนะตัว แล้วก็เอาทอนัทไป ตัวนี้ไป โอเคครับ ไปลุยกันเลย จึ๊บ ตัวนี้จะตีเป็น3แถวนะ โอเค ตี ให้น้องลองตีดู จึ๊บ โอเค ทีเดียวสลบ ให้ตัวนี้เดินมาก่อน แล้วก็วางวอลนัทไป โอเค เริ่มเลย มาแล้วครับ เอาแตงโมวางก่อน คิดว่าน่าจะต้องใช้ตัวนี้นะ ปึ๊บ เพิ่มปุ๋ย เอาแตงโมมาวาง กระถางวาง แตงโมนี่ก็ตี2ทีก็น่าจะตายนะ โอเค เราให้น้องตัวนี้เป็นตัวสีเงิน ตัวเงิน เอ้ยเดี๋ยว กระถางไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องเป็นต้องเอามาผสมก็ได้ นี่ ปึ๊บ ผสมตัวนี้ก่อน แล้วก็ผสมตัวนี้ตาม ตัวนี้ก็จะเป็นต้องมีนะครับ อ๋อ มีปุ๋ยมาอีก วางปุ๋ยก่อน ตัวนี้จำเป็นต้องมีเพราะงั้นวางไว้ก่อน แล้วก็ข้างล่าง ชึบ ตัวกระหล่ำปั๊บ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ ใส่พืชตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ ใส่เงิน เห็ดเป็นเงินนะ เพิ่มตัวนี้เข้ามา ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ตัวนี้ สลับกันนะครับผม เราเอาตัวนี้วางใส่ตัวนี้แล้วเราก็เอาตัวนี้วางใส่ข้างบน แล้วตัวนี้ก็วางใส่ตรงนี้ อ่ะฮะ เงินพอหรือยัง เฮ้ย มันโดดเข้ามาเดี๋ยว โอ้โห ตรงนี้ไม่ได้วางนะพลาดเลย เสร็จแล้วก็ย้ายวานัทตรงนี้มา อือฮึ ตรงนี้ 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 เฮ้ย โอ้โห มันทำลายทีเดียว หรือว่าเราจะเป็นจะต้องมีตัววอลนัทที่ผสมกับตัวเชอร์รี่ อือหือ มันจะได้ balance กัน แบบว่ากันตัวระเบิดนะครับเข้ามา ไอตัวนี้ก็ชอบโดดเด้งดึง เอ้า แล้วตัวนี้ไม่เด้งด้วยนะ เอ้า ไม่เด้งเหรอ อ๋อ แสดงว่าเราต้องใช้เป็นตัวที่ผสมกับตัวนี้ มันถึงจะเด้ง โอเค เด้งอยู่ เอาตัวนี้ผสมกับตัวนี้นะครับ อ๋อ ก็คือมันไม่เด้ง มันเด้งแค่ตัวที่โยนมาสินะ โอเค เข้าใจแล้ว งั้นย้ายน้องมาข้างหน้าให้หมด แล้วเราเอาตัวที่อยู่ข้างหลังเป็นตัวนี้ เราจะผสมวอลนัทกับตัวระเบิดนะครับ นี่ไง ปึ๊บ ส่วนตัวข้างหน้าเราจะเอาเป็น ปึ๊บ เรียบร้อย เอ้ย เดี๋ยว นี่ กดผิดนะ เมื่อกี้ไปกดถอนออก ปึ๊บ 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 ผสมอย่างรวดเร็ว ผสมอย่างรวดเร็ว เอาตัวดีดมาครับผม ตัวดีดต้องใช้ตลอดนะ ทุกแถว ทุกแถว ทุกแถวต้องมีตัวดีด แล้วก็ตัวระเบิด เอาวอลนัทผสมระเบิดมา งึบ จะเวฟที่4แล้วนะครับผม โอ้โห มากันขนาดนี้ เด้งหน่อย เด้งหน่อย ฮึบ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เวฟสุดท้าย เกือบชนะแล้วเชียว โอ้ย เมื่อกี้ มันเข้าไปได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้วาง ไอ้เจ้าตัวเด้งไป โอเค งั้น เอาจริงแล้วคราวนี้ ตัวระเบิดออกไปแล้ว ตัววานัทครับผม ตัววานัทนี่ต้องใช้ไหม ต้องใช้แล้วนะ อ่ะ มา เอาวอลนัทผมมาวางไว้เป็นตัวนี้ก่อนแล้วก็ตัวแตงโม ตัวดีครับ แล้วก็ดวงอาทิตย์วางไว้เยอะๆ เมื่อกี้เราขาดเงินนะ เงินเราหมดหายไปเลย ตัวแตงโมครับผม ตัวดีด เอาตัวดีดมาวางไว้ ประมาณนี้ อ่าฮะ แล้วก็ตัววอลนัทวางไว้ข้างหน้า ชึบ ย้ายน้อง แล้วก็ตัวข้างล่าง ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ต่อไปตัวดีดของเราต้องผสมตัวแตงโมนะ ผสมตัวแตงโมอย่างเดียวเลย เอาให้มันจุกๆ แข็งแกร่งแข็งแกร่งไปเลย ตัวดีด แถวนี้จะเป็นตัวดีดหมดเลยนะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ย้าย เอาเป็นตัวนี้มาผสมกับตัวระเบิด ตัวดีดผสมตัวแตงโมหมดนะ ปึ๊บ ผสมตัวแตงโมให้หมด โอเค ได้อยู่ เราได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้ ผสมกับตัวนี้ ผสมกับตัวนี้ ฮึบ มา สู้ต่อ ได้อยู่ แถวข้างหน้าตรงนี้จะเอาเป็นวอลนัทระเบิดนะครับ ชึบ สูตรนี้น่าจะโอเคนะ ผมคิดว่าข้างหน้าเป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้ที่ผสมวอลนัท โอเค เมื่อกี้ตัวนี้น่าจะเด้งเยอะสุดนะ ก็ให้ตัวนี้ไปก่อน มาแล้วครับผม เว็บที่เท่าไหร่แล้ว ผสมตัวนี้ ผสมกับตัวนี้ ตัวยิงเราเอาเยอะหน่อยนะ โอเค ผสมตัวระเบิดไว้ เอาตัวนี้มา ผสมตัวนี้ แล้วก็ผสมปุ๋ย ชึบ ตรงนี้ วางไว้ เอาไว้ดีด แล้วก็ตรงนี้ วางเยอะๆเลย ตัวยิงเรา ชึบ ปึ๊บ โดดไม่ข้ามนะ โอ้โห เกาะเสียหายเกาะเสียหาย ผสม โอเค ได้อยู่เรา ลุยกันต่อ เว็บที่เท่าไหร่แล้ว เว็บที่4ใช่ไหมเนี่ย อุ๊ย ชนะแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ต่อไปเรามาปลดล็อกตัวพืชกระเทียมกันนะครับ ตัวนี้ มา ปึ๊บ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  เอาตัวนี้ไป แล้วก็ เอาแม่เหล็กไปไหม น่าจะโอเคไหม อ่ะ ไปลุยกันต่อ เอ้ย ไปลุยกันก่อนครับผม ปึ๊บปึ๊บ สูตรผสมยังไม่รู้นะ แต่ว่าเริ่มเอามาเล่นก่อน ตัวแตงโม น่าจะเป็นตัวแตงโมแหละ ตัวแตงโม ที่ผสมเป็นตัว กะหล่ำ กับอันนี้ กะหล่ำกับข้าวโพด กะหล่ำกับข้าวโพด แล้วก็ผสมกระเทียมเลยได้ไหม ไม่ได้ ต้องผสมอะไรก่อนผสมกระเทียมอะผสมแตงโมก่อนผสมกระเทียมแล้วค่อยเอามาผสม โอเค สูตรถูกต้อง ตัวนี้ไม่รู้ต้องผสมตัวอะไรนะ ผสมตัวนี้ได้ไหม อ๋อ ผสมได้แค่ตัวแตงโม ผสมได้แค่ตัวแตงโมนะ เฮ้ย ตรงนี้ มีตัวมา พระเจ้า อือหือ มันเข้าไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ตัวบ้าอะไรอ่ะ เรียบร้อย หายเกลี้ยง ได้อยู่เรา ผสมตัวนี้กับตัวนี้ เข้าไป ผสมตัวละฮึบ โอเค ยังได้อยู่นะ ยังไงเอ่ย ตรงนี้ เอาย้ายลงมาข้างล่าง เฮ้ย มันมาอีกแล้วเหรอ โอ้พระเจ้า โอเคครับผม วางเป็นตัวนี้ ฮึบ ตรงนี้เป็นตัวนี้ไปนะครับ อ๋อน้องตรงนี้ วาง วาง ระเบิด ชึบ ตรงนี้เป็นตัว อันนี้ไป ฮึบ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  โอเค ชึบ วาง วาง ตรงนี้ ระเบิด ตุ้ม แล้วก็เอาตรงนี้มา ผสมตัวนี้ แล้วก็ผสมตัวปืนยิง โอเค ผสมตัวนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยว ผสมผิด ตัวนี้ผสมตัวระเบิด โอเค เราผสมด่านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมด่านหลัง ด่านหลังค่อนข้างงงนิดนึงนะ ไม่รู้ตัวอะไรผสมตัวอะไรบ้าง ตัวนี้ผสม โอเค แล้วก็ตัวดีด ตัวดีดผสมแตงโมไว้ ตัวดีดผสมแตงโมไว้ โอเค เราผสมตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ผสมวอลนัท ตัวนี้ผสม โอเค ปึ๊บ โดน โดน โดนกิน โอเค มา ได้ ด่านนี้เราสู้ได้ มันง่ายนิดเดียว เอาตัวนี้ผสมกับตัวแตงโม โอเค แล้วก็เอาตัวแตงโมผสมตัวดีด วางกระถางนะครับ วางกระถางให้เต็ม ชึบ แตงโมผสมตัวดีด ผสมกับกระเทียมและก็แตงโม ชึบ โอเค มา เวฟที่3แล้วนะครับ โอเค ได้หมวกมา ชึบ <laughs> โอเค ได้น้องตัวนี้มา ก็ได้อยู่ น้องตัวนี้ทำไมโดนกินน่ะ ถึงจะมีตัวโดดมาเราก็ไม่กลัว เรามีตัวดีด เรามีตัวดีด โอเค เรียบร้อย yes ปลดล็อกแล้วครับผม มาครับ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้กันนะครับผม ที่เราจะมาปลดล็อกตัวหัวไชเท้า มา ไม่รู้ส่วนผสมอะไรบ้าง ทุกคนเราต้องมาปลดล็อกตัวนี้ก่อน ไม่ใช่จะไปปลดล็อกตัวนั้น โอเค นี่ ต้องมาปลดล็อกตัวนี้ก่อน โอ้โห นึกว่าจะไปปลดล็อกตัวนั้นได้เลย ไม่ใช่ เราต้องมาปลดล็อกตัวนี้ก่อน มา เอาตัวอะไรไปบ้าง ไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปแล้วนะ มีแต่ตัวโหด เอาสูตรตั้งแต่ด่านแรกมาใช้นะ ด่านที่ผสมตัวกระหล่ำตัวข้าวโพดแล้วก็ตัวแตงโมนะครับ สูตรอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะมีเงิน น่าจะเอาเงินมาเกี่ยวข้อง แล้วทำไมน้องเป็นสีเงี้ย ทำไมน้องเป็นสีเงี้ย เราต้องเอาตัวอะไรมาผสม อ๋อ ไม่ใช่ ตัวนี้เหรอ เอาตัวนี้มาผสมเหรอ ไม่ใช่เหมือนกัน หรือว่าจะเอาเป็นตัวทอง ตัวทองผสมกับตัวไอ้นี่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เอามาผสมไว้ก่อน อ๋อย น้องเด้ง เด้งอะไรไม่รู้ นี่ เป็นตัวกระหล่ำ เป็นตัวนี้ อ่ะ มาดูกันว่าน้องต้องการตัวไหน จะก็ตัวนี้ น้องน่าจะต้องผสมเงินน่ะ คิดว่า ผสมตัวเงินใช่ไหม ดีดหน่อยสิ ดีดหน่อย ดีด โอเค เอาตัวนี้มา ผสมกับตัวอะไรเอ่ย ผสมกับตัวนี้มา ไม่ใช่ ผสมกับตัวนี้ ไม่ใช่เหมือนกัน ผสมกับตัวนี้อ่ะ ไม่ใช่เหมือนกัน น้องผสมยังไงเอ่ย แยกสูตรออกมาให้ดูหน่อยได้ไหม น่าจะต้องมีตัวกระหล่ำเรายังไม่รู้สูตรนะ สูตรอะไรอ่ะ จะปลดล็อกและ สูตรยังไม่รู้จักเลย โอเค ปลดล็อกเรียบร้อย แต่ว่าสูตรอะไรอ่ะ เนี่ย ตัวเนี้ย มา เรามาดูในด่านจริงกันเลย โอเคครับ เรามาลองทดลองทายสูตรกันว่า ตัวที่เราปลดล็อกมาเมื่อกี้นี้มันใช้ตัวอะไรบ้าง มา เอาเป็นตัวนี้ไป โอเค เริ่มครับผม ชึบ ด่านนี้เป็นด่านที่ต้องวาง5ตัวรวด เป็นน่าจะเป็นตัวนี้ผสมกับตัวเงินนะ คิดว่า เอาตัวเงินมาผลิตเงินก่อน เดี๋ยวไม่มีเงินใช้ โอ้โห โดนกิน โดนกินเยอะ เป็นตัวที่ผสมเงิน ผสมทอง เฮ้ย มันเด้งเงินทองมา เยอะเลย ปึ๊บ เอาผสมทองไป ตรงนี้ผสมเป็นตัวนี้ไปก่อน เอาตัวยิงมา ผสมตัวกระเทียมไหม โอเคใช่ แล้วผสมตัวอะไรต่อ โอ้โห โดนกิน แล้วผสมตัวนี้ไหม โอเค ได้ เฮ้ย กระถาง โอ้โห โอ้โห มันมาเยอะนะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ผสมกับตัวแตงโมก่อน ชึบ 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 โอเค ขุด อ่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น เอาตัวนี้ผสมกับตัวนี้ ผสมกับตัวระเบิด โอ้โห โดนกิน โอ้โห หาย เกลี้ยง โอเค รู้ส่วนผสมแล้ว มา เอาใหม่ โอเคครับ ไปลุยด่านนี้กันต่อ มาดูส่วนผสมกันแบบชัดๆ มา โอเค มาได้ด่านหน้าแล้วเราไม่ต้องกลัว ชึบ โอเค ส่วนผสมตัวนี้ ผสมกับต้นเงิน เดี๋ยว ผสมกับต้นเงินก่อน ชึบ แล้วค่อยผสมเป็นตัวนี้ ปึ๊บ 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 โอเค ผสมต้นเงิน แล้วก็ผสมเป็นตัวนี้ครับผม ผสม ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว ก็เอาตัวนี้ ผสมกับกระเทียม แล้วก็เอา กะหล่ำปีมาผสมตัวนี้ แล้วก็จับผสมกัน ยังไงได้แล้ว ชึบ โอเค หุยมันเด้งมา เอาตัวนี้ผสมกับกระเทียม ผสมแตงโม ผสมอันนี้ผสมกะหล่ำปี ได้ตัวนี้ มายิงเพิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตัวระดับพิเศษอะไรอีก มา ตัวนี้ ตัวนี้ ผสมกับแตงโมที่ผสมกับกระเทียม ชึบ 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 โอเค ได้ ปึ๊บ ผสม ผสม ด่านนี้โคตรเดือดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แตงโม ผสมตัวนี้ ผสมตัวนี้ โอ้โห ถึงจะมาเวฟที่3แต่ก็ โอ้โห ไม่ทัน สโลว์ไว้ก่อน ชึบ ชึบ ตัวเราต้องครบ ตัวเราต้องเต็ม โอเค เต็ม เรียบร้อย มาเลย ตัวไหนจะมา ฮึบ ปล่อยจอย นี่ เป็นไง ชิวๆครับผม ด่านนี้ จริงๆเราไม่ต้องการตัว ดอกทานตะวันได้แล้วนะ เราขุดทิ้งได้แล้ว แต่ตอนนี้เรามาปั๊มเงินอยู่ โอ้มีหมวกมา นี่ความสามารถของตัวนี้ก็จะเด้ง ตัวนี้ตีมาแล้วก็จะเด้งมาถึงตัวนี้แล้วก็ตีไป โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ Please press the like button and please follow me if you want to see my video. Thank you.